วันหนึ่ง ที่เราผ่านเรื่องราว ร้ายๆในชีวิต เข้ามาเยอะแยะมากมาย เมื่อก่อนนั้นนะตอนที่ เริ่มต้น เจอบททดสอบตั้งแต่สมัยเด็กๆนะเรารู้สึกว่าเราทำไมโชคร้ายแบบนี้ทำไมชีวิตต้องเกิดมา อยู่ในสภาพแบบนี้ทำไมต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ผู้คนแบบนี้เรื่องราวแบบนี้มันมีคำถามมากมายว่าทำไมทำไมทำไม แต่พอเราเจอขึ้น แล้ววันหนึ่งที่เราเจอจุดที่มันพีคที่สุดในชีวิต จุดที่มันต้องตัดสินใจ จุดที่มันต้อง สละความกลัวออกจากตัวเรา จุดที่มันต้อง พังงาขึ้นมาเพื่อที่จะสู้ จุดนั้นนะคะ จุดที่เรากลายเป็นหมาจนตรอก แต่ไม่ได้จนมุม เพราะ วันนั้นนะคะมันทำให้ถึง มีวันนี้และเข้าใจว่า เมื่อก่อนเราเคยพูดว่าพระเจ้าไม่รักเราทำไมเราถึงต้องเกิดมาบนโลกใบนี้ วันนี้เราเข้าใจแล้วว่าบททดสอบเนี้ยจริงๆแล้วคนที่เจอบททดสอบคือคนที่พระผู้สร้างรักเราคือคนที่บาบารักเรา คือคนที่พระบิดาผู้ที่สร้างสรรพสิ่งบนโลกใบนี้รักเรา เพราะบททดสอบเนี้ยเมื่อไรก็ตามที่เรากลับมาถามว่าทำไมเราถึงต้องเจอบททดสอบนี้ทำไมเราถึงต้องเจอเรื่องราวนี้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร เมื่อไรก็ตามที่เราไม่มีข้ออ้างไม่โทษคนอื่น ไม่หาเหตุผลมาสนับสนุน ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองมาสนับสนุนเพื่อให้ตัวเองค่ะ ไม่รับผิดชอบต่อความต่อการกระทำของตัวเราเองเมื่อนั้นนะคะเราจะไม่พัฒนาชีวิต เราก็จะเป็นคนเดิมแล้วเราก็จะเจอบททดสอบบทเรียนเรื่องราวแบบเดิมๆซ้ำๆชีวิตคนเรา มันเปรียบเสมือนบทละครบทหนึ่งที่เรามาโลดเล่นอยู่บนโลกมนุษย์หรือบนโลกไกอาหรือโลกมายา แล้วเรานี่แหละเป็นคนที่กำหนดสร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาเอง ทุกคนลองกลับไปดูนะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งใดก็ตามแต่ เมื่อคุณเจอมัน ให้คุณถอยออกมาหนึ่งก้าว ออกมามอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเสมือนว่าคุณกำลังมองใครคนหนึ่ง กำลังเล่น บทบาทที่คุณเป็นอยู่ คุณถอยออกมาเพื่อมองมองตัวเราเองเนี่ยค่ะ เอาจิตของคุณออกมาจากตรงนั้นแล้วคุณจะรู้ว่า อ๋อทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นบททดสอบความเจ็บปวดความเสียใจเกิดขึ้นเพื่อที่จะมาสอนเรา ในแต่ละเรื่องราวในแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า วันนั้นเหตุการณ์นั้นอะ พระผู้สร้างหรือบาบาหรือพระพระบิดาหรือที่รักแล้วแต่ใครจะเรียกนะคะสำหรับตัว แอดมินเองก็จะเรียกว่าที่รักเพราะมันรู้สึกถึงความใกล้ชิด ถึงความสัมพันธ์ถึงเสมือนว่าเป็นหนึ่งเดียวกัน พอเรียกว่าพระผู้สร้างมันดูห่างไกลเกินตัวเกินไป ทีนี้ ทุกครั้งที่เราเจอบททดสอบให้เรากลับมาอยู่ในความเงียบสงบ อยู่ความอยู่ในสภาวะที่นิ่งที่เงียบ กลับมา อยู่ในภายในจิตใจตัวเรา ดิ่งลงไปให้ถึงจิตใต้สำนึกของตัวเอง อยู่เงียบๆไม่ต้องพยายามที่จะไปเล่าเหตุการณ์ในเรื่องราวชีวิตให้ใครฟัง ไม่ต้องไปบอกให้ใครมาฟังเราหรือให้ใครมาเชื่อเราหรือให้ใครมารู้สึกว่า เอ่อ เป็นฝ่ายเราเป็นพวกเราหรือพยายามทำให้เข้าใครหลายๆคนเข้าใจว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ไม่จำเป็นค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องกลับมาเล่าให้ตัวคุณเองฟัง บาบาอยู่ในนั้นพระเจ้าอยู่ในนั้นพระเจ้าอยู่ในตัวเราค่ะ กลับมาเล่า ให้จิตต่ำสำนึกของคุณฟังให้จิตวิญญาณของคุณฟังที่อยู่ในต่อมไพเนียลในดวงตาที่สามเขาได้ฟังเรื่องราวของคุณ คนที่รู้ดีที่สุด คนที่เข้าใจชีวิตมากที่สุด คนที่ สามารถตอบคำตอบได้ทุกเรื่องของชีวิตคุณ นั่นก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณหรือจิตวิญญาณของตัวคุณเอง กลับไปเล่ากลับไปบอกเขากลับไปพูด ในสิ่งที่คุณกำลังเจอในสิ่งที่คุณต้องการในความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวลที่คุณกำลังเจอ อย่าอาย ที่จะพูด ในสิ่งที่ มันเจ็บปวดออกมา อย่าอายที่จะต้องเป็นคนเลว เล่าให้ตัวเองฟังว่าวันนี้ ฉันไปทำอะไรผิดพลาดมาหรือฉันทำมันได้ดีแค่ไหน หรือฉันมันโคตรแย่ เล่าให้ตัวเองฟัง แล้วถามกลับว่าฉันจะต้องทำยังไงกับเรื่องราวนี้ ฉันจะแก้ไขยังไงกับเรื่องราวนี้ หลังจากนั้นปล่อยจิตตัวเองให้นิ่งให้สงบซึ่งก็จะมีวิธีการที่จะทำให้ตัวเราอะค่ะกลับไปสู่ภาวะที่นิ่งแล้วสามารถที่จะสื่อสารสนทนากับบาบาหรือที่รักหรือพระผู้สร้างได้ นะคะดังนั้นวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอทุกคนใช้ชีวิต อย่างมีความสุข และก็ขอเชื่อว่าผู้ที่เจอบททดสอบ ไม่ใช่ฟ้าดินลงโทษ ไม่ใช่โชคชะตาที่โหดร้าย แต่เราเลือกที่จะเจอแบบนี้ เพื่อที่จะเรียนรู้ เพื่อที่จะปลดเอกบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในใจเรา อย่างเช่นความกลัว ความทุกข์ การกลัวไม่เป็นที่รัก การกลัวอยู่คนเดียว การโดดเดี่ยว การกลัวไม่มีเงินต่างๆนานา พระเจ้า หรือบาบา บาบา หรือที่รักสร้างบททดสอบ ขึ้นมาเพื่อให้เราปลดเปลื้อง ความกลัวในรูปแบบต่างๆออกจากตัวเรา ให้เรามีแต่ความรักไร้เงื่อนไข ความรักที่บริสุทธิ์เท่านั้น และความสงบที่เป็นสันติเท่านั้นค่ะ